สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับรายการแฟนพันธุ์เก๊กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราจะจะเรียกว่าทีมงานไหมไม่ละกันเรียกว่าเป็นผู้โชคดีทางบ้านนะครับ <laughs> ได้มาเข้าร่วมสนุกกับเราก็คือคุณปิงแล้วก็คุณภพนะครับ รอบนี้
สวัสดีครับ
ผมจะเปิดเปิดเหมือนเปิดแผ่นป้ายของ แฟนพันธุ์แท้ที่แบบเปิดมาว่าคุณสมบัติของของแชมเปี้ยนตัวเนี้ยมีอะไรอย่างอันนี้ผมเหมือนทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วว่าคุณสมบัติแรกคือมี ซี ซี คือมี ซี ซี ตอนนี้คือมันเยอะมากถูกไหม scope คือแบบกว้างมากๆ แล้วผมจะเปิดคุณสมบัติมาทั้งหมดสี่อัน แล้วคุณสองคนต้องทายให้ได้ว่าแชมเปี้ยนตัวเนี้ยคือตัวอะไรน่าจะไม่งงนะ
ไม่งงครับไม่งง
ไม่งงครับไม่งง
วิธีตอบก็คือแบบขอตอบครับอะไรเงี้ยผมจะมีทั้งหมดสิบแชมเปี้ยนนะอันนี้คือแชมเปี้ยนตัวแรกในหนึ่งแชมเปี้ยนคุณภพและชื่ออะไรนะปิง
ครับ
ภพและปิงสามารถตอบได้ทั้งหมดสามตัวแล้วเราจะเฉลยตอนท้ายทีเดียว
อ๋อ
เออไม่งงนะน่าจะไม่งงแหละมีใครอยากตอบเลยป่ะแบบเห็นแค่คำว่ามีซีซีไม่น่ามีป่ะ
ไม่งงครับ มันเยอะมากเลยนะพี่
อ่ะป้ายที่สองครับอ่า
ผมได้
จะตอบไหมอยากตอบไหมอยากตอบไหม
เอ่อขอตอบครับ ขอ
มีคุณสมบัติกี่อันนะครับ
ขอตอบขอตอบ
อ่ะคุณปิงครับตอบไปว่าเป็นตัว
เอ่อกาลิโอครับผม
อ่ะเลือกแล้วนะกาลิโอจะตอบได้ทั้งหมดสามตัวนะอันนี้ตอบมาแล้วครับกาลิโอผมจะผมจะเฉลยตอนสุดท้ายทีเดียวนะคือจะไม่บอกว่าตัวอะไรถูกตัวอะไรผิดหนึ่งหนึ่งป้ายตอบได้ตัวเดียวนะแต่เราสามารถตอบได้สามครั้งสมมติอย่างป้าย
ครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
เนี้ยพบข้ามไปแล้วเท่ากับว่าพบจะเหลือการตอบอีกแค่สองครั้งนะ
โอเคครับเข้าใจละ
ป้ายที่สามครับอ่ามีซีซีพุ่งได้เป็นโยโดมีใครจะตอบอีกไหม
ขอตอบครับขอตอบครับ
พอเป็นโยโดปุ๊บไอ้เชี่ยกาลิโอนี่ตัดออกไปแล้ว <laughs> คุณพบตอบเป็นครับตอบเป็นตัวอะไรครับ
ไปเลยฟิล์ม
ขอตอบเป็นเพจครับ
เคล็ดนะโอเคเคล็ดครับคุณปิงจะตอบไหมครับ
ครับ
เอ่อตอบซ้ำไม่ได้
ตอบซ้ำได้ครับเพราะว่าผมจะเฉลยตอนสุดท้ายทีเดียว
เสร็จแล้วกัน
แล้วก็ป้ายสุดท้ายครับมี เอ็ม วี เป็นของตัวเองเออตัวอะไรตัวอะไรเปลี่ยนคำตอบไหมทั้งสองคนหรือยังยืนยันว่าเป็นเคล็ดอยู่
ยากจังอ่ะ เอ็ม บี
<laughs> นี่คือครบป้ายแล้วนะครบสี่ป้ายแล้วนะคือมัน
คุณ
scope จนเหลือแชมเปี้ยนตัวเดียวแล้วนะผมบอกเลยมี ซี ซี พุ่งได้เป็นโยเดนและมี เอ็ม วี ของตัวเองถ้าไม่ตอบถือว่าคำตอบสุดท้ายคือเข็ดนะ
ไม่ตอบครับไม่ตอบ
<laughs> เคสก็ได้ครับ
คุณ ยืนยันว่าทั้งสองคนเป็นเข็ดนะครับและเฉลยของเรานั่นก็คืออามูมูนะครับเพราะว่ามี ซี ซี เนี่ยอามูมูก็มีเข็ดก็มีถูกแล้วมาถูกทางแล้วพุ่งได้ก็เข็ดก็พุ่งได้เป็นโยโดเข็ดก็เป็นแต่
อืม
เอ็ม วี ครับมีแค่อามูมูที่มี เอ็ม วี ของตัวเอง
อ่า
ถ้าเกิดครบสี่ข้อ้นี้นะเข็ดจะหายไปเลยก็ข้อแรกยังไม่มีใครตอบถูกนะครับเราไปต่อที่ข้อที่สองกันเลยวิ่งเร็วมีใครอยากตอบไหมวิ่งเร็ว
โอ
ขอตอบขอตอบ
อ่าอยากสุ่มใช่ไหมอ่ะตัวอะไรครับ
เฮคาริมครับ
เฮแคลิมโอเคตอบมาแล้วนะแล้วก็ป้ายที่สองครับเด้งเลือดได้เฮคาริมก็ยังอยู่นะเฮคาริมก็ยังอยู่นะวิ่งเร็วเด้งเลือดได้
เอ่อมักได้ยีนะ
มาสเตอร์ยีเออใช่มาสเตอร์ยีก็วิ่งเร็วเด้งเลือดได้ป้ายที่สามครับ <laughs> เฮคาริมเฮคาริมไหมล่ะ
คาริมถือดาบ
<laughs> คุณพบจะเปลี่ยนคำตอบไหมครับหรือจะดูป้ายที่สี่ทีเดียว
เอาภาคที่สี่แล้วกันครับ
ป้ายสุดท้ายครับ เข้ายากอ่าตัวอะไรครับตัวอะไรครับตัวอะไร
อ๋อ
อยาก
ที่สี่คุณสมบัตินี้แล้วคือแชมเปี้ยนตัวนี้ครับมีใครจะตอบไหมครับ
ยากคืออะไร
<laughs>
นิยามเข้ายากคืออะไรครับ
ยากคืออะไร
ผมบอกไม่ได้บอกแล้วมันเฉลย
ไอเวิร์นไปเลยครับไม่ใช่
ไอเวิร์นนี่เนี่ยถือดาบไว้
เออ
ไอ้วันไม่ถือดาบอืมตัวอะไรถือดาบบ้างอ่ะ
เวน จะตอบไหมครับเพราะตอนนี้ล่าสุดของคุณปิงคือมาเตอร์ยีแต่ของคุณพบอะต้องเปลี่ยนนะมาเฮคาริมนี่คือไม่ใช่แล้ว
กำลังคิดอยู่ครับยากยังอ่ะ
ยากขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง
ขอ ขอ
<laughs>
<laughs> อ่างั้นขอ
ไม่เปลี่ยนแล้วงั้น
ขอไว้
ตอบครับขอ
ผมไม่เปลี่ยน
บอร์ดเหรอขอไว้บอร์ดเหรอ
ขอเปลี่ยนคำตอบเปลี่ยนคำตอบครับ
เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
เป็นเป็นเอโก้ครับ
เวอีโก้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคคุณเอ่อปิงจะเปลี่ยนไหมครับ
คิดไม่ออกครับอยากเปลี่ยนครับนึกไม่ออกเข้ายากคืออะไรครับผม
<laughs>
อ๋อ
ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนใช่ไหมงั้นเรามาดูเฉลยกันนะครับ เข้าใจยังเข้ายา
ก็อย่าโอเค
ได้แล้ว โอเค
จริงๆการเล่นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเข้ายานะแบบเข้ายาปีเลือดคือมันเป็นมีมไง get เข้าใจมุกนี้ใช่ไหม
ใจครับเข้าใจ
ไอ้ที่แบบอยู่ top lane แล้วแบบเฮ้ยเลือดเลือดลดป่ะเลือดลดป่ะเดี๋ยวแอบยาแป๊บนึงแล้วเลือดกระเด้งตึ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 ้ง
ก็เต็มอ่ะ
เออมันไม่มีใครตอบถูกเลยนะ
โอ้
นี่ผมยากขนาดนี้แล้ว
โหวิ่งเร็วนี่แบบ คิดว่ามันวิ่งเร็วมากๆเลยนะ
เออวิ่งเร็วเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนชื่อรายการไหมครับ
เป็นอะไรครับ
จากโชว์จากแฟนเป็นเป็นโชว์โง่
<laughs>
ไปตัวที่สามครับมีซีซี
เอาอีกแล้ว
ป้ายสองครับมีซีซีแต่ไม่มี mobility
เอ่อขอลองตอบครับ
ครับ
เป็นแอชครับ
แอชเหรอ
ใช่ครับ
ผมขอตอบเป็น
เป็น
ซินด้าครับ
ดรานะครับเราไปดูป้ายที่สามกันครับ
อ้าว
อ้าว
แตกคู่ครับ
เปลี่ยนเป็นเวลเวลคอร์สครับ
โอเคครับคุณพบครับ
เจ้าคอร์สทีซีด้วยเหรอ
มีซีซีเวลคอส skill W ไงครับ
ก็รอดูป้ายสีดีกว่ามันไม่ได้แค่ตัวเดียว
ขอตัวป้ายสี่ครับ
ป้ายสุดท้ายครับตัวอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอบ
โชแกตครับโอ้วะ
ของคุณปิงใช่ไหมเป็นโชแกต
ครับ
คุณพบครับตัวอะไร
มีตัวอื่นบ้างไหม
เอาตอบเป็นโชแกปเหมือนกันครับ
เออว่ะข้อนี้แม่งตอบได้สองตัวว่ะ
อาร์ม
<laughs> ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าคุณสมบัติที่ผมคิดมาเนี่ยผมคิดมีผมกับแคทบอยช่วยกันคิดนะเหมือนแบบให้สี่อันเนี้ยตอบได้แค่ตัวเดียวเออว่ะแต่คำตอบมันเป็นตัวนี้ครับแต่มันโชแกตก็ได้นะผมลืมเลยว่าเดี๋ยวโชแกตอยู่วอยเหรอ
ฮ่ามาสหะ ว่า
บอยครับบอยคือ
เป็นใช่ไหมโชแกตเป็นวอยใช่ไหม
<laughs>
ก็ถ้าโชแกตอยู่วอยเท่ากับว่าจริงๆข้อนี้สามารถตอบได้สองตัวนะก็คือ
คือผมจำได้ว่ามันบอยนะ
สองตัว
มอสฮาแล้วก็โชแกตนั่นเองมอสฮามี skill Q ที่สามารถใบได้แล้วก็โชแกต skill W นั่นเองที่ใบได้นะถือว่าหยวนๆเป็นตอบถูกทั้งคู่แล้วกันนะครับต่อไปข้อที่สี่ครับมี
เออ
skill ที่ทำให้วิ่งเร็ว
สกิลที่
Ultimate ทั่ว map
พ่วง
มีไหมอยากลองเดาอะไรกันมาก่อนไหม
อ่าขอเดาว่าเป็นแก๊งแฟล
แก๊งแพงนะครับสำหรับคุณปิงนะครับป้ายที่สามครับมีหนวดครับเอ้ย
อินนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเฮ้ย
ปิงปิงใกล้เคียงว่ะ ว่า
แก๊งแพ้ว่าแหละแก๊งแฮงมีวิ่งเร็วด้วยเหรอ
ก็ตีถังนะครับ
โอ้
ตีถังทำให้วิ่งเร็ว อันสุดท้ายครับอันนี้แก๊งแพงเก็บ skill ตัวเองได้
เอ๊ะ
เฮ้ย
เปล่านะ
ไม่
เอ๊ะไม่ใช่อ่ะ
เก็บ
แก๊งแพงเก็บ
เก็บ
skill ตัวเองได้หรือเปล่านะ
เก็บ skill ตัวเองคืออะไรครับเก็บ stack
เก็บไม่ใช่ครับเก็บ skill ตัวเองเหมือนแบบ
เหมือนแซกปะ
สะสม
อ่าใช่ใช่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
อ่า
โอลาฟอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยเก็บ skill ตัวเองได้อ่ะอะไรที่แบบเคลี้ยงหรืออะไรที่แบบวางหรืออะไรที่แบบ something กับ map แล้วสามารถเก็บได้ ยากอีกแล้วเหรอนี่ยากอีกแล้วเหรอ
ถูกอย่าง ยาก
ก็แมปมีแค่
ไม่ยากเขาแบบมี
ตีออน
คุณก็ค่อยๆตัด choice ไปสิเพราะว่า map มีกี่ตัวเอามาตัด choice กับมีหนวดแล้วก็เอามาตัด choice กับเก็บ skill ตัวเองได้นี่โอ้โหนี่ผมใบ้ขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ยอมแพ้เหรอ
ออนไม่ได้กาลิโอไม่ใช่แกงแพงไม่ใช่
ตัวแบบ
ตัวเดียวเลยมีตัวเดียวเลยผมจะเฉลยแล้วนะอ่า
ว่า
ยอมครับยอม
คนนี้ตอบมานะครับเฉลยนะครับ
ยอมก็ได้ครับแกงแกงแพงเหมือนเดิม
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
ไง เห็นปะ
ติทั่วแมป
เออเอาติทั่ว
โอเค
map
โอเค
โอ เคคิดไม่ได้จริง
Spinning Axe เก็บเออ Spinning Axe เก็บขวานตัวเองมีหนวดด้วยมี
คิดไม่
W ทำให้วิ่งเร็วด้วยนี่ครบเครื่องนะครับ Draven ของเราเนี่ยเองต่อไปแชมเปี้ยนตัวที่อ่าตัวที่ห้าครับมี Mobility
ๆโมบตี้
Regen เลือดได้จาก skill อยากลองตอบไหมเห็นสองอันนี้แล้วคิดถึงใคร
คิดถึงคะแนนตัวเองว่าน่าจะแย่มากๆครับ
<laughs>
<laughs> คิดถึงคะแนนตัวเอง
คิดถึงคะแนนตัวเอง
ว่า ว่าน่าจะได้แค่หนึ่ง
อ่ะขอตอบครับขอตอบ
ตัวเขียวครับอ่าขอตอบครับ
<laughs> จะตอบว่ากากัสแต่ไม่ใช่ละ
อ่ะ
ตัวเขียว
ขอขอตอบครับขอตอบ
ตอบแซกครับ
อ่าเดี๋ยวให้พบก่อนพบเอาตัวอะไรครับ
ตอบแรกครับ
แซกเหรอแซกเหมือนกันนะถ้างั้นเราไปดูอันสุดท้ายแล้วกันแซกหายตัวได้
ครับ
เอ๊ะ
ตามเขียวหายตัวได้แซกออกจากเบรก
เดี๋ยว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 เอาคุณสมบัติข้างบนก็เขียนอยู่คุณสมบัติแชมเปี้ยนไม่ใช่คุณสมบัติ
ชัวร์
item เว้ย
ข้อได้สุดจริงๆ
พวกคุณโดนผมหลอกอีกแล้วเห็นปะมี
อืม
mobility regen เลือดตัวเขียวทุกคนตอบเหมือนกันแซก <laughs> มีตัวเดียวเลยหายตัวได้สีเขียวอะยังไม่ได้อีกเหรอ
ขอขอ
เดี๋ยวนะ
ตอบครับขอตอบ
ตัวอะไรครับ
วิทย์ครับ
Twitch Twitch มี mobility เหรอครับ
อ้อสกิลล่องหนไงี
Twitch ม regen เลือดเหรอครับ
ไม่
อืม
ยอมกันอีกแล้วเหรองั้นผมเฉลยเลยแล้วกัน
ยากจังอ่ะ
เออ
นั่นก็คือ นี่ไง
โอ้เขียว
เออ ถูกเหยียบ
นี่ไง mobility จาก skill E regen เลือดก็คือจาก W ของไพ่นั่นเองนะครับตัวที่หกครับวางกับดักได้ผมเปิดทั้งสองป้ายแล้วกันนะพวกคุณค่อยเดาใช้
ครับ
ulti แล้วตัวจะอยู่กับที่
ขอตอบครับ
ครับ
ท่านเลนครับ
แคทเธอรีนนะครับเออเฮ้ยเข้าข่ายอยู่นะวางกับดักแล้วใช้ ulti อยู่กับที่คุณปิงมีอะไรเห็นต่างไหมครับ
อ่าขอตอบ ขอตอบเป็นทีโม่ครับ
ทีโม่ก็คือโยนเห็ดแล้วก็วางกับดักได้นะไปป้ายสามครับ
โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนเป็นเป็นจิงแล้วกันฮะอยากแตกต่าง
<laughs>
ตัวอะไรนะครับจิงเหรอจิงนะครับแล้วก็ป้ายที่สี่ครับอ่า
ขอตอบครับขอตอบ
ครับพบ
นี่เมนผมเลยอินครับ
จินเหรอ
ครับ
โอเคคุณคุณปิงมีอะไรเห็นต่างไหมครับ
ลอกเขาเลยแล้วกันครับจริงครับ
ทั้งคู่ตอบมาเป็นจินนะครับเรามาดูเฉลยกันดีกว่าเอ
โอเค <laughs>
อเป็นตัวแรกที่ตอบได้นะครับวางกับดักก็คือ W นะครับ
<laughs>
ใช้ ulti ก็คือเวลากด R เนี่ยจินเดินไม่ได้นะจริงๆเดินได้แหละแต่เดินคือการ cancel ultimate แล้วก็ถือปืนแล้วก็ skill ชิ่งได้จาก skill Q นั่นเอง แชมเปี้ยนตัวที่ตัวที่เจ็ดครับ มี Hard ซี ซี
อ่าสี่สี่
skill มีความสามารถในการรีเลือดได้เอาป้ายสามไปกระโดดได้ด้วยนี่เป็นไง
ขอตอบครับ
ครับคุณพบ
ตอบเป็นแซกครับ
คุณยังไม่จบกับแซกนะ
<laughs> ต้องมีสักตัว
<laughs> คุณปิงมีไหม
จะตอบแซกเอารอดูป้ายสีแล้วกันครับยังไม่ตอบครับ
โอเค ป้ายสุดท้ายครับมี skill ที่วิ่งเร็วที่ไม่ใช่ ultimate คุณโดนผมหลอกอีกแล้วคุณโดนผมหลอกอีกแล้ว
ลำมัดกระโดดไอ้ยลำมัดรีเลือดไม่ได้
สามารถกระโดดได้ครับรีเลือดไม่ได้ครับ
เอ่อขอตอบเป็น
ครับ
นาครับ
นานะครับ
เฮ้ยวะ
นามี skill วิ่งเร็วด้วยเหรอ
W ครับตีครบสามปุ๊บมันจะวิ่งเร็ว
hop ปะเหรอ ก็คือเวลาเหยียบหัวมันจะวิ่งเร็วเหรอ
ใช่ปะ skill W ครับตีครบสาม stack แล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น
อ๋อเหรอ
ต่อ
<laughs> ผมไม่ค่อยเล่นนาไง
บอกว่า
พบจะ
ผมกลัวมาก
มีอะไรแตกต่างไหมครับ หรือว่าคิดไม่ออกแล้ว
ไม่ออกแล้วครับ
ดูเฉลยกันครับ วอลลีแบร์นั่นเองครับ
อ๋อ
ส่วนนานี่อาจจะเข้าข่ายสีอันนี้ก็ได้นะ
เออว่ะ
ถ้าใครใครเซียนนาก็สามารถคอมเมนต์มาได้ผมไม่มั่นใจ นามี hard ซี ซี นามีรีเลือดเหรอ
เอ่อแปลงร่างแล้วเลือดเพิ่มมีนับไหมครับ
ไม่มี
<laughs>
<laughs>
มันมันจะเป็นเลือดเด้งไงเลยมันไม่รีเลือดอ่ะ จริงๆมันก็นะมันก็ได้แหละแต่มันอยู่ที่คำคำที่เราใช้ไงแบบอันนี้มันเด้งเนี่ยมันเลือดมันหลอดมันเด้งขึ้นมาไงก็ตัวที่แปดครับ สามารถ dash ได้
อ่านแดดได้
ผมยาวเออ
ยาว
นึกถึงใครครับ dash ได้ผมยาว
ตอบลูเชียนครับ
ลูเชียนฮะลูเชียนผมยาวเหรอ
ยาวเหรอ
ยาวปะยาวปะวะ
<laughs>
<laughs> ผมเบรกก่อนเลยลูเชี
ไม่เคยดูเอ้ยยาวยาวลูเชียนผมยาวเขาผูกผมนี่
อ่าโอเคโอเค
แปลว่าไม่ใช่
ไม่ผมก็อาจจะหลอกคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยป้ายสามครับ
นะ
ถือดาบ
ลูเชียนมาก
<laughs> ลูเชียนเวลาถือดาบอะนึกถึงไงครับ
<laughs>
dash ได้ผมยาวถือนี่ผมบังคับตอบเลยเพราะว่ามันตัวละครมันน้อยแล้วนะนี่โดนบีบแล้วมันมีไม่กี่ตัวเลยเลยเว้ยเนี่ย dash ได้ผมยาวถือดาบอะ
อาถอกได้มีผลไหม
ไม่มีไม่มี
ฟิโอล่าครับ
ตัวละ
ฟิวล่าผมสั้นโอ้โหจินตลามาเลยจ้า
ไอ้วะจ้ะ
โอ้โหไม่ใช่เหรอ
ตัวอะไรวะ
โอ้โห
นะ
คุณไม่เล่นตัวนี้ได้ยังไงคุณเป็นคนไทยเหรอ
ยาสุโอะครับ
อ๋อ
ใช่ไงยาโสผมยาวไง
<laughs>
ผมถึงถามว่าพวกคุณนึกถึงใคร
อ่างั้นผมตอบ งั้นผมตอบโยนเองกัน
เออเห็นป่ะก็ได้เห็นป่ะเรามาดูป้ายสี่ครับ
คือเอาแต่
อ่าฮิวจาก
โอ้
skill ได้ครับยังใช่ยาโซกับโยเนะอยู่หรือเปล่าคิดดีๆนะ
ยากอ่ะ
ผมตอบมาสเตอร์ยีได้ไหมอ่ะเอ้ยมาสเตอร์ยีไม่ใช่แด
มันจะยี dash ไม่ได้ครับมีใครอีกไหมมีนึกแล้วไหมนอกจากยาโซผมจะเหลือแล้วกันนะ
<laughs>
พาม
เออ
อ๋อ
นี่ เห็นนะยาวพอว่าผมอ่ะก็คือทินเมได้เลยนะครับทินเมสามารถ
อ๋อ
dash ได้จาก skill E นะครับแล้วก็ผมยาวถือดาบแล้วก็ heal จาก skill Q ได้นั่นเองนะครับต่อไปแชมเปี้ยนตัวที่เก้าครับ ulti ระยะไกล skill สามารถล็อกขาได้นึกถึงใครไหมแซกอ๋อแซกยังไม่ออกนะแซกยังไม่ออกนะทำไปเล่นไหม
<laughs> แจ็คล็อกขาไม่ได้
<laughs> ป้ายสามครับ ไม่ใช่มนุษย์
ได้ผล
ulti ระยะไกล skill ล็อกขาได้ไม่ใช่มนุษย์นึกถึงใครครับผมบังคับตอบเหมือนเดิม
ไอ ไม่ใช่รัก
เอาแบบแว็บแรกอะได้ยินสามอันนี้ปุ๊บแว็บแรกตัวอะไร ทำไมแว็บแรกมันคิดกันนานอย่างวะ เฮ้ยกูชวนใครมาวะเนี่ย
แว็บแรกผมไปคิดถึงปิงไงก็เป็นโคน
มันยากจริงเลย
ผมบอกแล้วเปลี่ยนชื่อรายการต้องมีแฟนพันธุ์เก๊แล้วโชว์โง่
<laughs>
<laughs> นึกถึงอะเซราดอ่ะ
เออนะเซราก็เข้าข่ายเห็นไหมเอาตีระยะไกลล็อกขาได้ไม่ใช่มนุษย์
อ่า
อ่ะไปป้ายสีแล้วกันครับมีลูกน้องมีลูกน้องในที่นี้ผมใบ้ให้ละกันจะเป็นแบบเป็นการเสกอ่ะเป็นการเรียกลูกน้องออกมาจาก skill อะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนโยลิกอย่างเงี้ยแอนนี่อย่างเงี้ย
ผม
อ่ะขอตอบครับ
ตอบ
คุณพบครับตอบว่า
อ่ะให้คุณพบตอบครับ
เอลิสครับ
เอลิสนะครับ
นะ
คุณปิงครับ
ชื่ออะไรวะไซร่า
ไซล่านะไอไซล่านี่ยังพอเข้าข่ายนะ
เหรอ
ulti ระยะไกลล็อกขาไม่ใช่มนุษย์ลูกน้องเอลิสเนี่ย
<laughs>
ulti ไกลคืออะไรวะ ulti แม่งคือแปลงร่างด้วยซ้ำเฉลยครับ
โอ้ว่า
โอ้ ลูกน้อง
ไซล่าก็ไกลนะแต่ไกลไม่เท่าโมคายครับ
<laughs>
จริงๆไซล่าไม่ถือว่าเป็นระยะไกลนะมันยังเป็นแบบเรายังมองเห็นอะแต่เมาไคเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เลื่อนจอไปดูตั้งแต่แรกอะบางทีเราก็ไม่เห็นไงว่าแบบมันมาจากทางไหนนะอาจจะโผล่มาจาก fog ได้โผล่มาจากหลัง turret ได้นะก็คือเมาไคของเรานั่นเองนะฮะต่อไปแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าสองคนนี้จะตอบถูกอีกหรือไม่นะครับไปครับ
แบบนี้ ตอบได้ไหม
skill วางที่พื้นได้เก็บ stack ได้อ่ะตัวอะไรครับ
อาซับ
อ่าตอบมาแล้วครับหนึ่งคนนาซัตนาซัตก็เข้าข่ายครับ skill E วางพื้นได้แล้วก็เก็บ stack ได้ครับคุณปิงมีอะไรจะตอบไหม
ไม่ตอบครับคิดไม่ออก
ป้ายสามครับถือของบางอย่างอยู่
อืม
กว้างวะกว้างพอวะ ดาบก็ดาบก็เรียกของนะอะไรนะอาวุธทีโม่ก็ถือก็คือถือว่าเป็นของเหมือนกันอาวุธ
<laughs>
ผมฉีกเลย
แจ็คก็เป็นของเหมือนกัน
เอ่อลิเลียครับ
ลิเลียลิเลียเก็บ stack ได้เหรอ
skill Q ที่มันปั่นแต่เขาไม่นับเป็น stack ครับ
อืมมันมีอะไรนับไปเด็ไม่นับอ่ะอันสุดท้ายแล้วกันครับ skill วางบนพื้นได้หลายครั้งผมชอบแชมเปี้ยนผมชอบแชมเปี้ยนตัวนี้มาก
ใส่เนี่ย
ตัวไร
skill ที่วางพื้นได้หลายครั้งของตัวนี้ skill มัน stack ทับกันได้อ่ะผมใบให้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตอบบาทครับ
เอ้ยมาแล้วครับบาทครับ
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่าคิดดีๆเดี๋ยวคุณพบครับคุณพบ
เนี่ย วางฮิวได้
คุณพบจะมีคำตอบสุดท้ายไหมไม่มี
<laughs>
<laughs> ต่อตามผมคุณนาซัตครับ
ก็คงจะเป็นบาทนะครับ
และเฉลยของเรานะครับถูกต้องนะครับก็คือบาทนั่นเองเพราะว่า
โอ้
โอ้ยเกือบแล้ว
อ่าบาทก็คือ W วางพื้นได้นะครับเก็บ stack ก็คือ stack จาก passive ก็คือเก็บ meep ตาม map นั่นเองนะครับถือของบางอย่างอยู่คือแม่งถืออะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่ามันถืออะไรแต่ก็ไม่รู้เห็นมันเอามาเป่าก็ก็ไม่รู้ว่ามันถืออะไรส่วน skill ที่วางได้หลายครั้งก็คือ skill W ของบาทนั่นแหละสามารถวางได้ทั้งหมดสามอันนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วสำหรับชื่อรายการอะไรนะคุณคุณปิง
โชโง่ครับผมโชโง่ อี พี หนึ่ง
ตอบได้ทั้งตัวไหมเนี่ย
ก็จบแล้วสำหรับ แฟนพันธุ์เก๊กับในหัวข้อคุณสมบัตินี้คือแชมเปี้ยนตัวใดนะครับบางตัวอาจจะ scope ได้ไม่ดีเท่าไหร่ใครใครมองว่าสี่อย่างนี้เป็นตัวอะไรได้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับไว้เจอกันใหม่กับ แฟนพันธุ์เก๊รอบหน้าสวัสดีครับ
ครับ